สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 20 กันแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะในการแก้โจทย์ปัญหานะคะในการแก้โจทย์ปัญหาการหาพื้นที่นะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้การหาพื้นที่กันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการนับตารางหรือว่าเป็นการใช้สูตรนะคะใน EP นี้เองนะคะก็จะ มาใช้สูตรเหล่านั้นนะคะกลับมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการหาปัญหาในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะในวันนี้นะถ้านักเรียนเรียนจบ คลิปนี้ไปนะคะนักเรียนจะต้องสามารถแก้ปัญหานะคะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะคะ เรียนจบแล้วสามารถคำนวณได้เลย แต่ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทบทวนความรู้นะคะให้กับพวกเรากันก่อนนะคะเมื่อ คลิปที่แล้วนะคะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องการหาพื้นที่โดยการใช้สูตรนะคะแล้วก็สรุปออกมาได้เป็น2สูตรการหาพื้นที่ด้วยกันนะคะสูตรที่1นะคะคือการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสูตรที่1นะคะการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรมีอยู่ว่านะคะ ให้นักเรียนเอาความยาวด้านนะคะคูณกับความยาวด้านนะคะ เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะมีความยาวของด้านที่เท่ากันใช่ไหมคะ เวลาที่นักเรียนหาคำตอบนักเรียนก็เอาความยาวของด้านนั้นนะมาคูณกันนั่นเองนะคะคูณกันได้เท่าไหร่คำตอบที่ได้มานั้นก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนั้นนะคะ ทีนี้ อันที่2นะคะสูตรการหาพื้นที่สูตรที่2ก็คือสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันนะคะ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากล่าวว่าเป็นกว้างคูณยาวนะคะให้นักเรียนเอาด้านกว้างนะคะ ความยาวของด้านกว้างคูณกับด้านยาวนะคะได้เท่าไหร่คำตอบหรือตัวเลขที่เราคูณออกมานั้นก็คือ ขนาดของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ทบทวนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างในข้อที่1ตรงนี้นะคะตัวอย่างที่1โจทย์บอกเอาไว้ว่า โต๊ะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะมีความยาวด้านละ50เซนติเมตรโจทย์บอกว่ามีความยาวด้านละ50เซนติเมตรแบบนี้นะคะแสดงว่ารูป ลักษณะของโต๊ะตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพราะว่ามีความยาวเท่ากันด้านละ50เซนติเมตรแล้วโจทย์ให้เราหาพื้นที่ของโต๊ะตัวนี้นะคะหาพื้นว่า มีเท่าไหร่นะคะหาพื้นที่ว่ามีอยู่เท่าไหร่นักเรียนอาจจะทำการวาดรูปก่อนก็ได้นะคะเพื่อ กันไม่ให้เราสับสนนะคะหรือใครที่ไม่อยากจะวาดรูปนะคะก็ไม่ต้องวาดก็ได้นะคะแต่ทางที่ดีนะคะคุณครูแนะนำให้เราวาดรูปขึ้นมานะคะ วาดไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะคะเขาบอกว่ามีความยาวนะคะด้านละ50นะคะ50 ซม.แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาแสดงวิธีทำกันนะคะขั้นตอนในการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นตอนในการแสดงวิธีทำขั้นตอนที่1นะคะให้นักเรียนเขียนสูตรการหาพื้นที่ของโจทย์ข้อนี้ออกมานะคะในข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มีสูตรการหาพื้นที่นะคะ พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส เขียนลงไปเลยแบบนี้นะคะ เท่ากับนะคะด้านคูณด้านใช่ไหมคะท่องให้ขึ้นใจนะคะด้านคูณกับด้านนั่นเอง ด้านคูณด้านแบบนี้นะคะแล้วก็ แทนนะคะสิ่งที่โจทย์ถามลงไปนะคะเขาถามว่านะคะ โต๊ะนะคะ เขาบอกเราเนาะว่าโต๊ะนะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ โต๊ะ มีความยาวนะคะคุณครูไม่เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ มันจะเยอะไปนะคะเราลดทอนได้ มีความยาว ด้านละ ด้านละเท่าไหร่นะคะ50ใช่ไหมคะ50เนาะ เซนติเมตรนะคะ เขียนลงไปแบบนี้นะคะ จะมีพื้นที่นะคะ จะมีพื้นที่นะคะ เราจะหาพื้นที่นะคะ เรารู้แล้วเนาะว่ามันยาวด้านละ50นะคะเราจะหาพื้นที่ก็แทนความ ยาวแต่ละด้านลงไปในสูตรได้เลยนะคะด้านคูณด้านก็คือ50คูณ50นั่นเองนะคะ50คูณ50เท่ากับ เท่าไหร่คะ5 5 25เนาะ มีเลข0 2ตัวใส่เลข0ลงไปนะคะตอบเป็นตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตอบตอบได้เลยนะคะ ตอบ โต๊ะตัวนี้นะคะ มีพื้นที่นะคะ เบียดกันนิดนึงนะคะ 2,500 ตาราง เซนติเมตรนะคะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วข้อที่1นะคะต่อไปดูตัวอย่างข้อที่2กันดีกว่านะคะตัวอย่างข้อที่2บอกว่านะคะ ฝากล่องรูปสี่เหลี่ยมนะคะมุมฉากมีความกว้างทีนี้ข้อนี้มีความกว้างนะคะเขาให้ความกว้างเรามานะคะมีความกว้าง12เซนติเมตรยาวนะคะ15เซนติเมตรถามว่าฝากล่องใบนี้มีพื้นที่ กี่ตารางเซนติเมตรนะคะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าชัดเจนนะคะ จากโจทย์เนี่ยบอกไว้เลยว่ามีความกว้างและก็มีความยาวนะคะ เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กว้าง 12 ยาว 15คุณครูเขียนกำกับเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ วิธีทำ เราจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็เขียนสูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ สูตร การหาพื้นที่นะคะหรือสูตรพื้นที่ก็ได้นะคะสั้นๆรูป สี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้า เท่ากับอะไรคะกว้างใช่ไหมคะนักเรียน ง่ายๆเลยจำให้แม่นนะคะคูณกับยาวนะคะ กว้างคูณยาวแค่นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ พื้นที่ของรูปหรือพื้นที่ของฝากล่องนะคะหาพื้นที่ของฝากล่องใช่ไหมคะ พื้นที่ ของ ฝานะคะกล่องนะคะ ก็จะเท่ากับการเอาความกว้างก็คือ12นะคะคูณกับความยาวก็คือ15นะคะ2คูณ15นะคะได้เท่าไหร่นะคะนักเรียนอาจจะมาตั้งคูณก็ได้15คูณ12แบบนี้ก็ได้นะคะ2 5 10ใส่0ทด1 2 1 2 3กับตัวทดนะคะ5 1 5นะคะ1 5ได้5นะคะ1 1ได้1นะคะ0 8 1 180นั่นเองนะคะบวกกันออกมาแล้วได้180 นะคะขออนุญาตลบนิดนึงนะคะคำตอบก็คือ180นะคะตอบเป็นตา รางนะคะ เซนติเมตรนั่นเองนะคะเสร็จแล้วเราก็มา ตอบตอบนะคะตอบในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ฝา กล่องนะคะ ใบนี้นะคะ มีพื้นที่ 180นะคะ ตาราง โอ้ขออภัยนะคะ นักเรียนจะต้องตอบเป็นตัวเลขไทยเนาะ180นะคะข้อที่แล้วคุณครูก็เผลอตอบไปเป็นตัวเลขอาราบิกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้ไขเนาะตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะคะตอบเป็นตัวเลขไทยให้สวยงามนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการแสดงวิธีทำก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูงานที่มอบหมายสำหรับวันนี้กันดีกว่านะคะสำหรับวันที่ 22นะคะของเรานะคะ งานที่มอบหมายก็คือแบบฝึกหัดที่ 13 นะคะ ในส่วนของ หน้า 74 เนาะในเล่มแบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็นการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนก็แสดงวิธีทำเหมือนที่คุณครูพาทำเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ มีอยู่ประมาณ 2 ข้อเท่านั้นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปในการเรียนรู้วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ